ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามหน่อยสิพาพี่น้องมา กินขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะขนมจีนเอาปลาทูน่ามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน แล้วก็ใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิงเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกินค่ะ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิงนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ รสชาติแซ่บนัวของมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ตีนไก่ ยั่วๆหลายๆ ตีนไก่ใส่ลูกชิ้น น้ำยาปลาทูน่าค่ะพี่น้องค่ะ เอาปลาทูน่ามาเฮ็ด น้ำยา แล้วก็ใส่ตีนไก่ ใส่ตีนไก่แล้วก็ ไอ ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมากินเนาะ โอเค เดี๋ยวพาพี่น้องมากินค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องมากินขนมจีนค่ะ ขนมจีน น้ำยาปลาทูน่ากับลูกชิ้นกับตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ มีผักอยู่น้อยหนึ่ง มีบักถั่ว บักถั่วสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะกับใบสะระแหน่ มามาค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องมากิน ตีนไก่ เห็นบ่พี่น้อง ตีนไก่ลูกชิ้น โอเคค่ะพี่น้องเห็นเนาะ พาพี่น้องมากินค่ะ อืม ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะพี่น้อง ลมแห้งนิดนึง ลมลมค่ะพี่น้องลมลมอยู่หน้าบ้าน แซ่บๆค่ะพี่น้อง เอาปลาทูน่ามาเฮ็ดแล้วก็ใส่ ตีนไก่ใส่ ลูกชิ้นปลา ตีนไก่เปื่อยๆ แซ่บๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่บ่บ่เผ็ดเท่าใดค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยบ่กินเผ็ด นั่งอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้องวันนี้แดดดี แต่ว่าลมนิดนึง แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ขนมจีนกินยามใดก็บ่เบื่อ
Den modellen. Kan jag gå förbi där?
ฮะ
Kan jag gå där?
อืมเหรอ
Jag ska...
ไอ้บักถั่วกำพร้า
Va?
บักถั่วสวีเดนกับพี่น้องอืม
Jag ska kasta här.
บักถั่วน้อย บักถั่วน้อยมีส่ำนี้ก็ดีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บางเทื่อก็บ่มี อืมบักถั่วน้อยๆ แซ่บๆค่ะพี่น้องต้มเปื่อยๆ กินกับสะระแหน่ก็เข้ากันอยู่เด้อค่ะพี่น้อง สะระแหน่ประเทศสวีเดนกะ เอ่อให้ถือว่าเป็นสะระแหน่กลายพันธุ์ค่ะพี่น้องมันบ่คือ ผักสะระแหน่บ้านเฮา มันเพี้ยนไปนิดนึง เพี้ยนไปนิดนึงค่ะพี่น้องมันบ่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือบ้านเฮา แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาน้ำยาเอาเอ่อ ปลาทูน่ามาเฮ็ดน้ำยา ปลาทูกระป๋องอะนะค่ะปลาทูน่ากระป๋องอะนะค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ อืม พ่อใหญ่เลาย่างวนไปวนมา แต่ว่าผีบ้า กินอยู่คนเดียวเว้าอยู่คนเดียวประมาณนั้นมั้งพ่อใหญ่ว่า แซ่บค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว แห่นตีนไก่ต่อ ตีนไก่ไปเปื่อย เดี๋ยวแห่นต่อ มาพาพี่น้องกิน มายั่วๆพี่น้อง ให้พี่น้องอยากนำ โอเค โอเคค่ะพี่น้อง แซ่บๆเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ